ในห้วงเวลาที่ความตึงเครียดตามแนวชายแดนได้ทะยานสู่จุดเดือดสูงสุด ชะตากรรมของสองชาติเพื่อนบ้านแขวนอยู่บนเส้นด้าย ท่ามกลางรายงานการปะทะด้วยอาวุธหนักที่ดุเดือด ราวกับสมรภูมินรก การโจมตีทางอากาศที่มุ่งเป้าทำลายศูนย์บัญชาการใต้ดิน และการอพยพผู้คนหลายพันชีวิตออกจากเขตอันตราย สถานการณ์ล่าสุดที่ถูกเปิดเผยออกมาเนี่ยคือสัญญาณเตือนที่ดังสนั่นเกินกว่าใครจะเพิกเฉยได้ นี่คือการยกระดับที่นำพาความขัดแย้ง ก้าวข้ามจากสมรภูมิชายแดนไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรงที่ใจกลางอำนาจทางการเมือง ย้อนกลับไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา กองกำลังรบพิเศษและกองทัพอากาศไทยได้ดำเนินการตอบโต้ขั้นเด็ดขาดหลังการยั่วยุ ด้วยการยิงจรวดเข้าใส่พื้นที่ลึกในเขตแดนไทย มีรายงานการใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ถล่มเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ไปแล้ว ไม่ต่ำกว่า แปด ระลอก โดยเฉพาะการทำลายบ่อนคาสิโนที่ถูกใช้เป็นฐานบัญชาการอำพราง ซึ่งรายละเอียดความเสียหายที่หน่วยทหารพรานเข้าตรวจสอบยืนยันว่าโครงสร้างใต้ดินทั้งหมดถูกทำให้ไร้สภาพโดยสมบูรณ์ และแท่นยิงอาวุธต่างๆที่ซ่อนอยู่ไม่อาจฟื้นฟูได้อีก การตอบโต้ของไทยนั้นชัดเจน เราจะไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตย แต่สิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้คือ ปฏิบัติการที่สั่นสะเทือน ความมั่นคงระดับภูมิภาค และส่งสารที่แกร่งกร้าวยิ่งกว่าระเบิดใดๆ รายงานลับจากหน่วยข่าวกรองที่ถูกส่งตรงถึงทำเนียบรัฐบาล ระบุถึงการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของเครื่องบินขับไล่ ยาส สามสิบเก้า กริพเพน จัส สามสิบเก้า กริพเพน ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีความทันสมัยและมีขีดความสามารถในการทำสงครามเครือข่ายสูงที่สุดของกองทัพอากาศไทย กริพเพนถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการทางยุทธวิธีที่มีความแม่นยำสูง และสามารถปฏิบัติการจากฐานทัพที่อยู่ไกลออกไปถึงหลายร้อยกิโลเมตร คำถามที่ดังกระหึ่มอยู่ในห้องประชุมความมั่นคงคือ กริพเพนบินโฉบทำเนียบนายกรัฐมนตรีฮุนเซนจริงหรือ แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่การปรากฏตัวของเงาปีศาจแห่งท้องฟ้า รุ่นนี้ในรัศมีที่ใกล้กับศูนย์กลางอำนาจของคู่กรณี ถือเป็นการส่งสัญญาณเตือนสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์อันน่าสะพรึงกลัว นี่ไม่ใช่แค่การแสดงแสนยานุภาพทางทหาร แต่คือการส่งสารทางการเมืองที่ว่าเป้าหมายของคุณไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว หากการบินโฉบเป็นความจริง นั่นหมายถึงกฎแห่งการปะทะ Rules of Engagement ได้ถูกยกระดับขึ้นสู่ระดับที่อันตรายที่สุด นักวิเคราะห์ทางการทหารประเมินว่าการใช้กริพเพนในปฏิบัติการครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะใช้เทคโนโลยีการรบที่มีความซับซ้อนและมีโอกาสสำเร็จสูง เพื่อเจาะทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่คาดว่าถูกเสริมกำลังเข้ามาอย่างเร่งด่วน การบินใกล้กับทำเนียบรัฐบาลไม่เพียงแต่พิสูจน์ความสามารถในการล่วงล้ำ แต่ยังเป็นการสร้างความกดดันทางจิตวิทยาครั้งมหาศาลต่อผู้นำและกองบัญชาการสูงสุดของฝ่ายตรงข้าม นี่คือการเดิมพันที่สูงลิบลิ่ว ซึ่งหากผิดพลาดอาจนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบที่ไม่มีใครต้องการ แต่ถ้าทำสำเร็จมันคือหมุดหมายที่กำหนดทิศทางของความขัดแย้งทั้งหมด และตอกย้ำว่าเวลาของคำเตือนกำลังจะหมดลง และกำลังจะเข้าสู่การถล่มราบอย่างแท้จริง การตัดสินใจครั้งนี้ถูกชั่งน้ำหนักอย่างละเอียดถี่ถ้วนในห้องปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์ของไทย เพราะผลกระทบที่ตามมานั้นเกินกว่าจะคาดเดาได้ และอาจสั่นคลอนเสถียรภาพของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งภูมิภาค การตัดสินใจใช้เครื่องบินขับไล่ระดับสูงสุดอย่างกริพเพนบินเข้าใกล้ศูนย์กลางอำนาจ ไม่ใช่การตอบโต้ทางทหารแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่มันคือการดำเนินการทางยุทธศาสตร์ที่ผ่านการคำนวณอย่างเยือกเย็น โดยผูกโยงกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองระดับภูมิภาคที่เดิมพันด้วยเงินมหาศาล สองชาติเพื่อนบ้านนี้มีความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนที่ซับซ้อนการค้ารวมต่อปีของทั้งสองประเทศ มีตัวเลขอยู่ที่หลายหมื่นล้านบาท และการหยุดชะงักของเส้นทางการค้าหลักทั้งทางบกและทางทะเล จะส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อห่วงโซ่อุปทานในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ การปะทะที่ยืดเยื้อจึงไม่ใช่แค่เรื่องของอธิปไตยเหนือดินแดนเท่านั้น แต่คือการต่อสู้เพื่อควบคุมอิทธิพลทางเศรษฐกิจในพื้นที่ ชายแดนที่เต็มไปด้วยทรัพยากรและการลงทุนจากต่างชาติ นักวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์ชี้ให้เห็นว่า การที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้กริพเพนในสถานการณ์นี้ สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีการทำสงครามเครือข่าย หรือที่เรียกว่า Network Centric Warfare ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้ กริพเพนไม่ใช่แค่เครื่องบินที่เร็วกว่าหรือร้ายกาจกว่า แต่เป็นเซ็นเซอร์และอาวุธที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยรบภาคพื้นดิน หน่วยทหารพรานที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในป่าทึบ หรือแม้แต่เรือรบที่ประจำการอยู่ในอ่าวไทยได้อย่างทันทีทันใด การบินโฉบเหนือน่านฟ้าที่มีความอ่อนไหวสูงจึงไม่ใช่แค่การแสดงกำลัง แต่คือการยืนยันว่าระบบบัญชาการและการควบคุม ซี ซี เอ็ม เอ็ม ของไทย สามารถเจาะทะลวงและทำลายเป้าหมายสำคัญได้ทุกเมื่อที่ต้องการ การปรากฏตัวของมันจึงเป็นคำสั่งปฏิบัติการที่ดังอย่างเงียบงัน ในทางกลับกัน ฝ่ายตรงข้ามต้องเผชิญกับแรงกดดันภายในที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ รายงานข่าวกรอง ระบุถึงความตื่นตระหนกในหมู่ชนชั้นนำ และนักธุรกิจที่ทำกำไรจากความสัมพันธ์พิเศษกับรัฐบาล ซึ่งรวมถึงการลงทุนในพื้นที่สีเทา ตามแนวชายแดนที่ถูกถล่มราบไปแล้ว เช่นกรณีบ่อนคาสิโนที่ถูกทำลายจากการโจมตีของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ซึ่งเดิมถูกใช้เป็นฐานบัญชาการลับ การทำลายแหล่งรายได้ที่สำคัญเหล่านี้คือการตัดแขนตัดขาทางเศรษฐกิจอย่างเจ็บปวด ทำให้รัฐบาลคู่กรณีสูญเสียความสามารถในการสนับสนุนทางการเงินให้กับการทำสงคราม การอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยตามแนวชายแดน โดยเฉพาะในจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งทางคุณเนวิน ชิดชอบ ได้เข้ามากำกับดูแลการจัดเตรียมศูนย์พักพิง และจัดกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด เช่น ภาพยนตร์กลางแปลง และการแข่งขันฟุตบอล ยืนยันว่าไทยพร้อมรับมือกับผลกระทบทางมนุษยธรรมอย่างมีแบบแผน แต่ในขณะเดียวกันก็ส่งสัญญาณว่าปฏิบัติการตอบโต้ทางทหารจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ทางยุทธศาสตร์ ปฏิบัติการกริพเพนจึงถูกมองว่าเป็น Red Line หรือเส้นตายที่ไทยได้ขีดขึ้นอย่างชัดเจน นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ทางทหารจากการตั้งรับตามแนวชายแดน เป็นการใช้ปฏิบัติการเชิงรุกที่มีขอบเขตกว้างขวางมากขึ้น เพื่อสร้างการป้องปรามที่น่าเชื่อถือ credible deterrent ในมุมมองของผู้สังเกตการณ์นานาชาติ แม้จะมีการเรียกร้องให้ลดความตึงเครียด แต่การดำเนินการที่เด็ดขาดของไทยทำให้ประเทศเพื่อนบ้านหลายชาติที่เคยเผชิญกับปัญหาการละเมิดอธิปไตยใกล้เคียงกัน ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อาจกลายเป็นแบบอย่างสำหรับความขัดแย้งในอนาคต การบินโฉบที่ทำเนียบรัฐบาลจึงไม่ใช่แค่การเตือน แต่คือการประกาศให้โลกรู้ว่าหากต้องมีการตัดสินใจขั้นสุดท้าย เพื่อปกป้องอธิปไตยและพลเมือง ไทยจะไม่ลังเลที่จะใช้ความเหนือกว่าทางอากาศ และความแม่นยำทางเทคโนโลยีเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น ก่อนที่จะเข้าสู่การถล่มราบอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด การบินโฉบที่ทำเนียบรัฐบาลของคู่กรณี โดยเครื่องบินขับไล่กริพเพนได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่แค่คู่ขัดแย้งเท่านั้นที่จับตามอง แต่เวทีระหว่างประเทศกำลังจับจ้องทุกความเคลื่อนไหวด้วยความวิตกกังวลสูงสุด รัฐบาลวอชิงตันและปักกิ่งได้ออกแถลงการเรียกร้องให้มีการควบคุมตนเองอย่างเร่งด่วน แต่ในทางปฏิบัติแล้ว ทั้งสองมหาอำนาจกำลังประเมินสถานการณ์อย่างระมัดระวัง เพราะความขัดแย้งนี้อาจกลายเป็นช่องว่างที่จะทำให้สมดุลทางอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนไปอย่างถาวร หากสงครามเต็มรูปแบบปะทุขึ้น จีนซึ่งมีโครงการโครงสร้างพื้นฐานและการลงทุนขนาดใหญ่ในประเทศคู่กรณี อาจต้องเผชิญกับความเสี่ยงทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ในขณะที่สหรัฐซึ่งกำลังพยายามกระชับความสัมพันธ์กับไทยในฐานะพันธมิตรหลัก ก็อาจใช้สถานการณ์นี้เพื่อเสริมสร้างอิทธิพลทางทหาร และความมั่นคงของตนเองในพื้นที่ ในมุมมองทางภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ แต่เป็นสงครามตัวแทนที่มีมิติทางเศรษฐกิจและการเมืองที่ลึกซึ้ง การโจมตีทางอากาศที่ทำลายแหล่งทุนผิดกฎหมาย และศูนย์บัญชาการลับตามแนวชายแดน ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อกลุ่มผลประโยชน์ที่มีอำนาจสูง ซึ่งอาจมีสายสัมพันธ์กับอำนาจภายนอกบางกลุ่ม การที่ไทยกล้าที่จะใช้เครื่องมือทางทหารที่ทรงพลังที่สุด เพื่อส่งสัญญาณถึงใจกลางอำนาจของคู่กรณี จึงเป็นเรื่องที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นการกระทำที่กล้าหาญและเสี่ยงภัยอย่างยิ่ง แต่ก็เป็นการตอกย้ำถึงความเด็ดขาดที่จะไม่ยอมถอยต่อการละเมิดอธิปไตย สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการข่มขู่คือภารกิจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง การบินโฉบของกริพเพนนักวิเคราะห์ทางการทหารชี้ว่าเครื่องบินรบที่ทันสมัยอย่างยา สามสิบเก้า กริพเพนถูกติดตั้งด้วยระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ที่สามารถเก็บข้อมูลการป้องกันภัยทางอากาศ Air Defense Capability ของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน การบินเข้าสู่เขตควบคุมทางอากาศที่มีความอ่อนไหวสูงสุด เป็นโอกาสทองในการวาดภาพระบบเรดาร์ สถานีต่อต้านอากาศยาน และตำแหน่งของฐานยิงขีปนาวุธที่อาจถูกซ่อนไว้รอบทำเนียบรัฐบาล หรือพื้นที่สำคัญอื่นๆ ข้อมูลเหล่านี้คือกุญแจที่จะใช้สำหรับการโจมตีขั้นสุดท้าย หรือการดำเนินการที่เรียกว่าการถล่มราบ Decisive Strike ที่ถูกกล่าวถึงในวงใน ดังนั้นการบินโฉบจึงไม่ใช่แค่การเตือน แต่เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมการทางทหารเพื่อเข้าสู่สงครามจริง โดยใช้ข้อมูลที่ได้จากปฏิบัติการจารกรรมทางอากาศที่กล้าหาญนี้ ซึ่งหากการวิเคราะห์พบช่องโหว่เพียงเล็กน้อย การโจมตีแบบเต็มรูปแบบจะเกิดขึ้นทันที ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองระบุว่าความขัดแย้งในครั้งนี้ยังเชื่อมโยงกับโครงการสำคัญระดับภูมิภาค เช่น โครงการพัฒนาพื้นที่ชายแดน และเส้นทางคมนาคมขนาดใหญ่ที่บางส่วนพาดผ่านพื้นที่ความขัดแย้ง การปะทะที่รุนแรงทำให้ความน่าเชื่อถือของการลงทุนในภูมิภาคนี้สั่นคลอน มูลค่าการค้าชายแดนที่เคยเฟื่องฟูในช่วงก่อนหน้าได้หยุดชะงักลงอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นแรงกดดันที่ไม่เพียงแค่รัฐบาล แต่ยังรวมถึงภาคเอกชนที่ได้รับผลกระทบด้วย การที่ศูนย์พักพิงในบุรีรัมย์มีการจัดการที่เป็นระบบ และยังคงความสงบเรียบร้อยได้ ในขณะที่แนวรบยังเดือดพล่าน สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของไทยในการจัดการกับวิกฤตที่อาจยืดเยื้อ การกระทำของไทยจึงเป็นการผสมผสานระหว่างความเด็ดขาดทางทหาร และความรอบคอบทางการเมืองและมนุษยธรรม เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์เลวร้ายที่สุด คำถามคือ ฝ่ายตรงข้ามจะตอบสนองอย่างไรต่อการล่วงล้ำอธิปไตยทางอากาศครั้งนี้ ข้อมูลที่กริพเพนเก็บไปได้ คือการประเมินความเสี่ยงต่อชีวิตของผู้นำและศูนย์บัญชาการสูงสุดที่แม่นยำที่สุดเท่าที่เคยมีมาหากยังมีการยั่วยุหรือการละเมิดอธิปไตยอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการยิงจรวดหรือการส่งกำลังเข้าพื้นที่พิพาท การตัดสินใจที่จะใช้ข้อมูลที่ได้มาเพื่อเปิดฉากการถล่มราบ จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แรงกดดันจากภายในประเทศ และจากพันธมิตรภายนอกกำลังผลักดันให้ความขัดแย้งนี้เดินทางเข้าสู่จุดจบอย่างรวดเร็ว นี่คือนาทีสุดท้าย ก่อนพายุลูกใหญ่จะถล่มลงมาปฏิกิริยาต่อปฏิบัติการบินโฉบทำเนียบรัฐบาลของกริพเพนไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ระดับผู้นำหรือกองทัพ แต่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเสถียรภาพภายในของประเทศ คู่กรณีและเศรษฐกิจโดยรวมของภูมิภาค ทันทีที่ข่าวการปรากฏตัวของเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูง เหนือใจกลางเมืองหลวง สร้างความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชนอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งชนชั้นกลางและชนชั้นสูงที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกับศูนย์กลางอำนาจแรงกดดันจากประชาชนที่ต้องการคำอธิบายและความมั่นใจในความปลอดภัยได้เพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ทำให้รัฐบาลคู่กรณีต้องรีบออกมาตรการควบคุมข่าวสารอย่างเข้มงวด และเสริมกำลังรักษาความปลอดภัยรอบพื้นที่สำคัญอย่างที่ไม่เคยปรากฏ การเสริมกำลังด้วยยานเกราะและทหารราบจำนวนมาก กรอบทำเนียบรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่ลดลงในระบบป้องกันภัยทางอากาศของตนเอง ในมิติทางเศรษฐกิจผลกระทบนั้นรุนแรงและทันทีทันใด ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศคู่กรณีดิ่งลงอย่างรวดเร็ว หลังมีข่าวการปะทะและปฏิบัติการทางอากาศที่เจาะลึกถึงเมืองหลวง นักลงทุนต่างชาติ เริ่มถอนทุนออกจากโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เนื่องจากการรับรู้ถึงความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด รายงานวิเคราะห์จากธนาคารเพื่อการลงทุนรายใหญ่ ประเมินว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจจากการหยุดชะงักของการท่องเที่ยว การค้าชายแดน และความไม่แน่นอนในการลงทุน อาจสูงถึงร้อยละสามถึงร้อยละห้าของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี พี ภายในไตรมาสถัดไป หากความขัดแย้งยังดำเนินต่อไป การทำลายบ่อนคาสิโนและแหล่งทุนผิดกฎหมายของไทย ก็ถือเป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการเงิน ที่ใช้สนับสนุนกิจกรรมทางทหารของฝ่ายตรงข้ามอย่างได้ผล การโจมตีเป้าหมายทางเศรษฐกิจถือเป็นยุทธศาสตร์ การทำสงครามแบบผสมผสานที่มุ่งบีบให้รัฐบาล คู่กรณีต้องยอมจำนนด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจมากกว่าการทหารเพียงอย่างเดียว ในขณะที่ไทยกำลังเพิ่มแรงกดดันทางการทหารและเศรษฐกิจ ประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นๆ กำลังพยายามเข้ามามีบทบาทในฐานะคนกลาง แต่ด้วยท่าทีที่เด็ดขาดและหนักแน่นของไทย ทำให้ความพยายามในการเจรจาต้องหยุดชะงักชั่วคราว ประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามและมาเลเซีย แสดงความกังวลอย่างเปิดเผยต่อเสถียรภาพของภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้าทางทะเลในช่องแคบที่อาจได้รับผลกระทบจากความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น แต่ในทางลับ นักวิเคราะห์เชื่อว่าประเทศเหล่านี้มีความเข้าใจในความจำเป็นของไทย ที่จะต้องตอบโต้การละเมิดอธิปไตยอย่างจริงจัง หลังจากที่ประสบปัญหาคล้ายๆกันมานานหลายปี ท่าทีของอาเซียนจึงเป็นการประณามความรุนแรงโดยรวม แต่ก็ไม่ได้มีการประณามการกระทำของไทยอย่างเฉพาะเจาะจง ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณทางอ้อมว่าการตอบโต้ของไทยนั้นมีเหตุผลที่น่ารับฟัง ข้อมูลที่กริพเพนเก็บได้ระหว่างการบินโฉบนั้นถูกนำมาใช้ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้าย เพื่อประเมินทางเลือกของการโจมตี นักยุทธศาสตร์กำลังตรวจสอบรอยรั่วของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกเปิดเผยออกมา ในระหว่างที่เครื่องบินล่วงล้ำน่านฟ้า การที่กริพเพนสามารถปฏิบัติการและถอนตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย เป็นการยืนยันถึงความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีของกองทัพอากาศไทย และข้อมูลที่ได้มานี้จะเป็นพิมพ์เขียวสำหรับการวางแผนขั้นต่อไป หากการเจรจาล้มเหลว และต้องเข้าสู่การถล่มราบจริง ข้อมูลดังกล่าวจะทำให้การโจมตีมีความแม่นยำและลดความเสี่ยงต่อชีวิตของพลเรือนที่อาจได้รับผลกระทบให้น้อยที่สุด การบินโฉบครั้งนี้จึงเป็นทั้งการเตือนและการรวบรวมข้อมูลที่นำไปสู่การกำหนดจุดสิ้นสุดของความขัดแย้ง ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของการลดความตึงเครียด ผ่านการเจรจา หรือการตัดสินใจใช้กำลังครั้งสุดท้าย เพื่อยุติปัญหาทั้งหมด ปฏิบัติการล่วงล้ำน่านฟ้า โดยกริพเพนไม่ได้เป็นเพียงการข่มขู่ แต่เป็นปฏิบัติการจิตวิทยาที่มุ่งเป้าทำลายความเชื่อมั่นภายในศูนย์กลางอำนาจของคู่กรณีอย่างถึงรากถึงโคน รายงานจากแหล่งข่าวกรองระบุถึงความแตกแยกที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในคณะผู้นำ ฝ่ายทหารบางส่วนที่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงและการยั่วยุตามแนวชายแดนเริ่มแสดงความวิตกกังวลอย่างเปิดเผยต่อความเสี่ยงที่จะเกิดการถล่มราบอย่างแท้จริง ซึ่งหมายถึงการสูญเสียครั้งใหญ่ของโครงสร้างพื้นฐานทางทหารและการเมืองที่สำคัญ ในขณะที่กลุ่มทุนและนักธุรกิจที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาล และได้รับผลประโยชน์จากการค้าขายตามแนวชายแดนกำลังเรียกร้องให้มีการลดความตึงเครียดและหาทางออกทางการทูตอย่างเร่งด่วน เพราะการทำลายแหล่งทุนผิดกฎหมาย และฐานบัญชาการลับโดย เอฟ สิบหก ในช่วงก่อนหน้านี้ได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลไปแล้ว การแบ่งฝ่ายที่เกิดขึ้นภายในนี้คือแรงกดดันที่ไทยมุ่งหวังให้เกิดขึ้น เพื่อบีบให้รัฐบาล คู่กรณีต้องตัดสินใจระหว่างการยอมจำนนทางการทูต หรือการเผชิญหน้ากับหายนะทางทหาร ในระดับโลก สหประชาชาติได้แสดงความกังวลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ต่อรายงานการบินโฉบ ซึ่งเป็นการยกระดับความขัดแย้งที่อาจละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง แต่ท่าทีของมหาอำนาจหลักยังคงเป็นการเล่นเกมการเมืองที่ซับซ้อน ปักกิ่งกำลังประเมินว่าควรจะใช้กำลังทางเศรษฐกิจเพื่อบีบให้ประเทศคู่กรณีหยุดยิงหรือไม่ เพื่อปกป้องการลงทุนมหาศาลในโครงการเส้นทางสายไหม Belt and Road Initiative ที่พาดผ่านภูมิภาค ในขณะที่วอชิงตัน ดี ซี กำลังใช้โอกาสนี้เพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของบทบาทไทยในฐานะพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการที่ไทยเป็นผู้ครอบครองเทคโนโลยีการรบที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค การเข้ามาแทรกแซงของมหาอำนาจจึงเป็นการวางเดิมพันที่สูงลิบลิ่ว โดยมีชะตากรรมของสองชาติเล็กเป็นเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนดุลอำนาจของโลก นักวิเคราะห์ทางการทูตชี้ให้เห็นว่าข้อมูลที่ได้จากการบินของกริพเพนได้ถูกนำเสนอเป็นหลักฐานที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ในเวทีลับ การที่เครื่องบินรบสามารถเจาะทะลวงระบบป้องกันภัยและเก็บรายละเอียดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองที่เหนือกว่าในการเจรจา การเตือนครั้งสุดท้ายนี้จึงมีความหมายว่าหากมีการยิงจรวดหรือการรุกล้ำอีกแม้แต่น้อยนิด แผนปฏิบัติการถล่มราบที่มีการระบุพิกัดเป้าหมายไว้อย่างแม่นยำจะถูกเปิดใช้งานทันที ไม่มีโอกาสสำหรับการเจรจาหรือการประนีประนอมอีกต่อไป การตัดสินใจครั้งสุดท้ายจึงขึ้นอยู่กับผู้นำของประเทศ คู่กรณีว่าจะเลือกเส้นทางใดระหว่างการยอมรับความพ่ายแพ้ทางการทูตและถอนกำลังออกจากพื้นที่พิพาท กับการเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบที่จะนำมาซึ่งความเสียหายอย่างไม่อาจแก้ไขได้ การเตรียมการของไทยสำหรับการตอบโต้ที่เด็ดขาดนั้น รวมถึงการเตรียมรับมือกับวิกฤตผู้ลี้ภัยข้ามพรมแดน รัฐบาลไทยได้ประสานงานอย่างเข้มงวดกับหน่วยงานด้านความมั่นคงและองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมของศูนย์พักพิงในพื้นที่ต่างๆ เช่น บุรีรัมย์ การจัดระบบการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างมีแบบแผน ทั้งการจัดหาอาหาร การแพทย์ และกิจกรรมคลายเครียดอย่างภาพยนตร์กลางแปลงและฟุตบอล แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะไม่ให้วิกฤตนี้ลุกลามเป็นหายนะทางมนุษยธรรมในระดับภูมิภาค การที่ไทยสามารถจัดการกับผลกระทบด้านพลเรือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยเสริมสร้างความชอบธรรมให้กับการตัดสินใจใช้กำลังทางทหาร เพื่อปกป้องอธิปไตยของตนเองในสายตาของประชาคมโลก นี่คือการเดินหมากที่รอบขอบทั้งในมิติของการใช้กำลังทหารและการจัดการผลกระทบทางมนุษยธรรม ก่อนจะถึงจุดแตกหักที่ทุกอย่างจะถูกกำหนดในที่สุด เวลาของการตัดสินใจขั้นสุดท้ายก็มาถึง หลังจากการบินโฉบทำเนียบรัฐบาลของกริพเพนและผลกระทบทางเศรษฐกิจและจิตวิทยาที่ตามมาอย่างรุนแรง การประเมินสถานการณ์โดยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติของไทย สรุปว่าการป้องปรามด้วยการข่มขู่ได้มาถึงจุดอิ่มตัวแล้ว หากยังปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อต่อไป จะส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในระยะยาว และยังเป็นการเปิดโอกาสให้คู่กรณีสามารถฟื้นฟูและเสริมกำลังตามแนวชายแดนได้อีกครั้ง ดังนั้นทางเลือกที่เหลืออยู่ มีเพียงการยุติความขัดแย้งอย่างเด็ดขาดด้วยปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าการถล่มราบ เพื่อทำลายโครงสร้างทางยุทธศาสตร์และศูนย์บัญชาการที่สำคัญอย่างถาวร รายงานข่าวกรองที่ได้จากเที่ยวบินของกริพเพนซึ่งแสดงถึงช่องโหว่ของระบบป้องกันภัยทางอากาศ รอบศูนย์กลางอำนาจ ถูกนำมาเป็นพิมพ์เขียวในการวางแผนโจมตีเป้าหมายหลัก ไม่ใช่เพียงแค่ฐานทัพตามแนวชายแดน แต่คือโครงสร้างอำนาจที่ทำให้การยั่วยุเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้อมูลการทำลายแหล่งทุนผิดกฎหมาย เช่น บ่อนคาสิโนที่ถูกใช้เป็นฐานทัพอำพราง ถูกนำมาประกอบเพื่อยืนยันว่าการโจมตีทางเศรษฐกิจควบคู่กับการโจมตีทางทหาร จะสร้างความเสียหายที่ไม่อาจฟื้นฟูได้ ในห้วงนาทีสำคัญก่อนการปฏิบัติการ รัฐบาลไทยได้ส่งสัญญาณลับไปยังพันธมิตรและมหาอำนาจหลัก เพื่อแจ้งเตือนถึงความจำเป็นในการดำเนินการ เพื่อปกป้องอธิปไตย โดยเน้นย้ำว่าเป้าหมายของการโจมตีคือโครงสร้างทางทหารและศูนย์บัญชาการเท่านั้น และจะใช้ความแม่นยำสูงสุดเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อพลเรือนให้มากที่สุด การจัดการผู้ลี้ภัยอย่างมีมนุษยธรรมในบุรีรัมย์ก็ถูกนำมาใช้เพื่อแสดงความรับผิดชอบของไทย ต่อผลกระทบทางมนุษยธรรมต่อประชาคมโลก ปฏิบัติการถล่มราบเริ่มต้นขึ้นในยามวิกาลด้วยการเปิดฉากโจมตีทางอากาศและขีปนาวุธนำวิถีจากหลายทิศทางเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และกริพเพนบินเข้าสู่เป้าหมายที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าอย่างแม่นยำ โดยอาศัยข้อมูลที่ได้จากการจารกรรมทางอากาศก่อนหน้านี้ การโจมตีมุ่งเน้นไปที่สถานีเรดาร์หลัก ฐานทัพใต้ดินของหน่วยรบพิเศษ และที่สำคัญที่สุดคือศูนย์บัญชาการทางทหารที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวสูง การใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ แอล จี บี และจรวดนำวิถีพิสัยไกล ทำให้เป้าหมายสำคัญทางยุทธศาสตร์ถูกทำลายลงอย่างสิ้นซาก โดยมีโอกาสผิดพลาดต่ำ ในที่สุด ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานก็ได้มาถึงจุดจบอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ความเสียหายทางทหารและการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศคู่กรณีนั้น รุนแรงจนไม่สามารถดำเนินปฏิบัติการทางทหารต่อไทยได้อีกต่อไป ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังการโจมตีครั้งใหญ่ รัฐบาลคู่กรณีได้ประกาศเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันที และยอมรับการกลับมาสู่การเจรจาทางการทูต โดยมีข้อเสนอที่ยอมรับอธิปไตยของไทยเหนือพื้นที่พิพาทอย่างชัดเจน นี่คือชัยชนะทางยุทธศาสตร์ของไทยที่แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดในการปกป้องประเทศชาติ ด้วยการใช้ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี และการวางแผนที่ชาญฉลาด ปฏิบัติการกริพเพนที่บินโฉบทำเนียบรัฐบาล จึงไม่ใช่แค่การเตือน แต่คือการเริ่มต้นของบทสุดท้ายแห่งความขัดแย้งที่จบลงด้วยการถล่มราบอย่างแท้จริงตามคำขู่